บอนสีจันฉายค่ะ บอนสีจันฉายนะคะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณค่ะ เป็นบอนสีตัวแรกๆเลยนะคะ ที่พี่กุ้งก็อยากเก็บเขาไว้นะคะ พอๆกับ แต่ไม่น่าจะเก่าเท่ากับเจ้ากรุงไกเซอร์เนาะเนี่ยจะเป็นตัวบอนเก่าที่นึกถึงเลยนะคะ เวลาพูดถึงบอนสีก็จะต้องแบบว่า อยากมีเขาเก็บไว้ด้วยนะคะ อันนี้พี่กุ้งก็จะเลี้ยงให้เขาเป็นเหมือนฟอร์มกอก็อยู่ในกระถางนะคะ ก็จะมีลูกมีหน่ออยู่ ก็ใบใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้เลี้ยงในบ้านแล้วก็มีแดดครึ่งวันเช้านะคะ ให้เขา นะคะ ก็ค่อนข้างมีความ ทนทานอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าแดดจัดนี่ใบจะเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้ประสบการณ์การเลี้ยงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่แดดสักครึ่งวันเช้าเนี่ยค่ะ ใบก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแดด จัดยังไง แต่ถ้ามีความชื้นให้เขาค่อนข้างสูง เขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ โดยธรรมชาติของบอนสีแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ชอบความร้อนชื้นนะคะ วันนี้เอามาให้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ